Affiliated with the festival, attendees can access these strategically B B H explains.
ปัจจุบันการ ทำการตลาดใน วงการเทคโนโลยี โดยเฉพาะการให้ บริการอินเทอร์เน็ต
This service is intended to deliver on the demand for better looking for the nearest homeless hotspot.
มีการแข่งขันที่ สูงมาก โดยแต่ละบริษัทต่างก็ พยายามหากลยุทธ์และจุดขาย
There's a map for that. Or the carriers are all wearing shirts that say, I'm a four G hotspot, adopted from street newspapers,
ที่แตกต่าง เพื่อ ดึงดูดใจลูกค้า และล่าสุดแคมเปญที่จัดทำโดย บริษัทที่ให้คำปรึกษาด้านการตลาดชื่อดังอย่าง
which were print publications produced and distributed by the homeless for their benefit.
บี บี เอช
They're trying not to put us in a situation where we're stereotyped.
ก็กำลัง เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และกลายเป็น Talk of the Town ในทันที
That's a good side of it, too. We get to talk
ห ลังจากที่เปิดตัวแคมเปญนี้ได้ไม่นาน เนื่องจากมีการนำคนไร้บ้านมาเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้ โดยให้พวกเขาเป็นเหมือนตัวส่งสัญญาณ Wi-Fi ให้กับผู้ที่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตในเมืองออสติน มลรัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา
Clarence, the hot spot for the homeless. We are
แคมเปญที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวมีชื่อว่า Homeless Hotspot โดย บี บี เอช ได้นำอุปกรณ์สื่อสาร พร้อมกับนามบัตร มามอบให้กับคนไร้บ้านที่เป็นอาสาสมัครจำนวน สิบสาม คน โดยแต่ละคนก็จะสวมเสื้อยืดที่สกรีนชื่อของตัวเอง พร้อมกับคำว่า A โฟร์ จี Hotspot ซึ่งผู้ที่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ต ก็สามารถพิมพ์ข้อความและส่งไปได้ ตามที่อยู่ที่สกรีนอยู่บนเสื้อ จากนั้นก็จะใช้อินเทอร์เน็ตได้ โดยคิดค่าบริการครั้งละ สอง ดอลลาร์สหรัฐต่อ สิบห้า นาที
Though not affiliated with the festival, attendees can access these strategically, B B H explains.
หรือ ประมาณหกสิบ บาท ซึ่งเงิน จำนวนนี้จะมอบให้แก่คนไร้บ้านโดยตรง นอกเหนือจาก
This service is intended to deliver on the demand for better transit management.
ค่าจ้างที่ได้รับวันละยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ
If you're looking for the nearest homeless hotspot, there's a map for that.
หรือ ประมาณ หกร้อย บาท
Or the carriers are all wearing shirts that say, I'm a four G hotspot, adopted from street newspapers,
อย่างไร ก็ตามหลายฝ่ายได้ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าแคมเปญดังกล่าวเป็นการเอารัดเอา เปรียบคนไร้บ้านมากเกินไป
which were print publications produced and distributed by the homeless for their benefit.
และอาจเป็น ชนวน เหตุของปัญหาใน ระยะยาวที่อาจเกิดขึ้นได้
They're trying not to put us in a situation where we're stereotyped.
ขณะที่ตัวแทนของบริษัทบี
That's a good side of it, too.
บี เอช
We get to talk
ก็ออกมายืนยันว่า สิ่งที่ทางบริษัททำอยู่นั้น ไม่ได้เอาเปรียบกลุ่มคนไร้บ้านอย่างแน่นอน แต่ในทางตรงกันข้าม กลับเป็นการช่วยเหลือให้กลุ่มคนไร้บ้านได้มีพื้นที่ในสังคมมากขึ้น ขณะเดียวกันคนที่เดินผ่านไปมา ก็จะได้มีโอกาสในการทำความเข้าใจ และได้เรียนรู้เรื่องราวของคนแปลกหน้า ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นส่วนเกินของสังคม ทางด้านของคลาเรนซ์ โจนส์ ผู้ที่ต้องกลายเป็นคนไร้บ้านหลังจากที่เกิดพายุเฮอริเคนแคทรีนาพัดถล่มบ้านเกิดของเขาในเมืองนิวออร์ลีนส์ ก็ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ว่า หลายคนอาจมองว่าพวกเขาอาจก่อความรุนแรง หรือทำร้ายร่างกายลูกค้า หากว่าไม่พอใจ แต่เขากลับไม่รู้สึกเช่นนั้น เพราะเขาคิดว่านี่คืองานที่สุจริต และเขาก็รักในสิ่งที่เขาทำ โดยมีความสุขทุกๆ ครั้งที่ได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนแปลกหน้า ดังนั้นแคมเปญนี้จึงถือว่ามีประโยชน์ต่อพวกเขาเป็นอย่างมาก